น่นอนครับใครที่ติดตามอยู่พูดถึงเมื่อกี้นี้เกริ่นบอกไปวันศุกร์แบบนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Soft Power ใช่ไหมฮะอืม
ซอฟต์พาวเวอร์ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของศิลปะคืออย่างที่ทราบกันดีว่า ตอนนี้รัฐบาลพยายามที่จะผลักดันในเรื่องของ Soft Power นโยบายต่างๆไม่ว่าจะเป็น Soft Power ด้านอาหาร ด้านเกมอย่างที่ช่วงเมื่อประมาณเดือนกรกฎานะพี่บอลที่มีการจัดงาน
อืม ครับ
Soft Power ไป
ทักก้า
อ่าทักก้าใช่
งานงานทักก้าหลายๆคนก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานมาแล้วด้วยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมากๆครับในส่วนของการจัดงาน สิบเอ็ด อุตสาหกรรมนะครับซึ่งต้องบอกว่าทั้งเด็กทั้งเยาวชนทั้งคนรุ่นใหม่เนี่ยก็ไปตามหาความฝันและก็ไปตามหาโอกาสกันนี่นะฮะเขาบอกแล้วว่า
ค่ะ อืม
Soft Power ก็เท่ากับโอกาสถูกไหมฮะเราไปมองเห็นว่าเอ๊ะเราชอบอะไรผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่เห็นน้องๆมีความชอบยกตัวอย่างเช่นอย่างเรื่องเกม
ค่ะ อืม ค่ะ
บางคนบอกถ้าในอดีตอ่ะก็
ก็จะมองว่าเด็กเล่นเกมคืออ๋อเด็กติดเกมคือไม่ทำอย่างอื่นแต่จริงๆปัจจุบันเป็นยังไงคะพี่บอล
ก็คือเด็กติดเกมใช่ไหมครับ โอ้โหต้องบอกว่าปัจจุบันนี้เด็กที่เล่นเกมเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาไปเป็นโปรแกรมเมอร์
อื
อ่าคิดเกมต่างๆแล้วขายนะถ้าเกิดเป็นโปรแกรมเมอร์ที่เก่งๆเนี่ยทำเกมที่เก่งเสร็จปุ๊บก็ขายไปต่างประเทศ
มคือต่อยอดไปอีกได้ ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ประสบความสำเร็จเยอะเลยทีเดียว
อืม ใช่รวมไปถึงเป็นนักกีฬา อีสปอร์ตได้ด้วยคือบางคนอาจจะมองว่าเล่นเกมไปวันๆทำอะไรได้บ้างแต่จริงๆไปแข่งระดับโลกได้ได้เงินรางวัลกลับมาแล้วก็สามารถสร้างชื่อเสียงให้กับบ้านเรา
อืม อืม ใช่ครับหรือแม้กระทั่งด้านอาหารอันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวอย่างสำคัญนะฮะที่หลายๆคนติดตามแล้วก็บอกว่าชื่นชอบมากๆเลยทำอาหารในพื้นถิ่นของแต่ละภูมิภาคก็จะเห็นว่ามีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง
ใช่ค่ะ
Soft Power เช่นเดียวกันอืม
อืมเพราะว่าอย่างที่รัฐบาลก็มีการผลักดันเรื่องของเอ่อพ่อครัวเนาะหนึ่งแม่ครัวหนึ่งตำบลหนึ่งอะไรอย่างนี้ซึ่งก็ช่วยสามารถผลักดันสร้างรายได้กระจายสู่ชุมชนได้ด้วย
อืม นี่แหละนะครับคือเรื่องของ Soft Power ที่วันนี้หลายๆคนที่ติดตามอยู่นะฮะในวันศุกร์แบบนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ Soft Power ที่จะมาพูดคุยกันนะฮะแล้วก็นำเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เพื่อเป็นการจุดประกายแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมด้วยใครที่ติดตามอยู่ครับคุณผู้ชมมีเรื่องราวความสนใจ Soft Power แบบใดบอกเรามาได้ด้วยนะ
ใช่
คุยข่าวมาได้ด้วยนี่
ทักกันมาได้เลยนะคะในเพจ Facebook ของเรานะคะรวมถึง
อืม
YouTube นะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณผู้ชมกันนะคะแล้วก็ในวันนี้ค่ะพี่บอลอย่างที่เราได้บอกไปว่าวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของ Soft Power ด้านศิลปะตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีท่านเสริมคุณคุณาวงศ์นะคะประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านศิลปะค่ะสวัสดีค่ะท่าน
อืม ครับ
สวัสดีครับคุณยานันท์คุณบอลฮะ
สวัสดีครับสวัสดีนะฮะต้อนรับเข้าสู่ Better Future นะครับอย่างที่เกริ่นบอกคุณผู้ชมกันเรื่องราวของ Soft Power เป็นเรือธงสำคัญที่รัฐบาลก็ได้มีการผลักดันสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมด้วยหนึ่งในนั้นครับนั่นก็คือศิลปะไทยสู่ Soft Power ระดับโลกต้องเรียนถามคำถามแรกก่อนเลยในเรื่องของการพัฒนาศิลปะไทยจะไปสู่ Soft Power เรื่องนี้ความสำคัญมันเป็นยังไงฮะท่านครับ
ครับเอ่อ ใน จุดแรกก็คือว่าตัวศิลปะเองเนี่ยมันก็เป็น ต้นทางของการที่จะไปสู่ Soft Power อื่นๆ ตัวอย่างเช่นในการศึกษา ในระดับ อนุบาลประถมมัธยมในต่างประเทศเนี่ยก็จะมีการพาเด็กๆไป เยี่ยมชมหอศิลป์พอไป
อืม
พาไปเห็นหรือเข้าใจถึงสุนทรียภาพของ ศิลปะซึ่งเป็นการพัฒนาสมองซีกซ้าย
อืม
คือหมายถึงว่าเด็กๆทั้งหมดที่ไปดูศิลปะเนี่ยเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องไปเป็นศิลปินกันทุกคน
ครับ
ค่ะ
มันมีคนไปเป็นศิลปินสักประมาณ ไม่เกินเปอร์เซ็นต์หนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเนี่ยก็ไปเป็นวิศวกรเป็นแพทย์เป็น ทหารเป็นตำรวจเป็นทุกอาชีพนะฮะ
อืม
ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยก็ก็มีศิลปะเป็นพื้นฐานในการพัฒนา มนุษย์อยู่อันนี้อันนี้คือในในยะอันหนึ่ง
ครับ
ก็คือว่าศิลปะทำหน้าที่แบบนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นศิลปะจะว่าไปศิลปะ ก็ก็เป็นเหมือนกับรากฐานของ Soft Power หรือพลังทางด้านครีเอทีฟทั้งหมดนะครับ
อืม
อืม
ถ้าเรามีศิลปะปุ๊บเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้ต่างๆหลากหลาย
ค่ะ
อืม
ก็ให้เด็กๆเนี่ยเริ่มต้นพื้นฐานจากการมีศิลปะก่อนทีนี้ค่ะ
อืม
ถ้าพูดถึงภาพรวมของอุตสาหกรรมศิลปะในประเทศไทยตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับในอุตสาหกรรมศิลปะในประเทศไทยเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยถ้าถ้าพูดถึงมูลค่าทางเศรษฐกิจไปเลยก็ จะมุ่งไปในเรื่องของการที่ว่าตลาดศิลปะปัจจุบันเนี่ยมีการขยายตัวในรอบประมาณสามปีมานี้มีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
ค่ะ
คือเมื่อเมื่อก่อนนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเออศิลปะมันอาจจะ เป็นสำหรับผู้ที่มีฐานะเพื่อที่เอาไปตกแต่ง
อืม
สถานที่ที่เป็นบ้านหรือสำนักงานใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็จะมีเฉพาะ ออ องค์กรขนาดใหญ่หรือ ธนาคารที่จะเป็นผู้ สนับสนุนศิลปะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นว่าศิลปะเนี่ยได้กลายเป็น ต้องเรียกว่า สินค้ายอดนิยมอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
อื ม
พร้อมๆกับการเติบโตของ ตลาดอาร์ตทอยในประเทศไทยและในต่างประเทศ
อืม
อย่างน้องคายเบบี้อย่างเงี้ยที่ขายที่ป๊อปมาร์ทเนี่ยก็เป็น
อืม
ค่ะ
หนึ่งใน character ที่ขายดีที่เป็นฝีมือคนไทย
อืม
อืม
ถูกไหมฮะแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย
ครับ
คายเบบี้ก็ปรากฏตัวในฐานะศิลปะด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ใช่มีแต่เพียงคายเบบี้ก็ยังมีศิลปินอีกจำนวนมาก แล้วก็เติบโตไปพร้อมกับศิลปิน ที่เป็นตำนานของไทยไม่ว่าจะเป็นการที่ราคาประมูล ทั้งในไทยแล้วก็ใน ฮ่องกงมีการขยายตัวด้านราคา ของศิลปินตำนานแบบถวัลย์ ดัชนีประเทืองเอมเจริญจักรพันธ์โปษยกฤตเหล่านี้ก็
อืม
ไม่ได้แปลว่า ครายเบบี้เติบโตแล้ว ทางศิลปิน ที่เป็น ต้องเรียกว่าเบอร์ใหญ่ของไทยจะไม่เติบโตก็เติบโตไปพร้อมกันด้วยอันนี้ก็
อืม ครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่น่ายินดีว่า สรุปว่าตลาดศิลปะของเรามีการขยายตัวอย่างต่อเนื่องครับ
นี่นะฮะเราจะเห็นชัดเลยว่ามีการขยายตัวทั้งเจเนอเรชันใหม่เองที่มีความสนใจในเรื่องของศิลปะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รุ่นระดับตำนานก็มีการเติบโตเช่นเดียวกัน ถามถึงปัจจัยกันบ้างดีกว่าครับ ในการที่จะพัฒนาศิลปะไทยของเราเนี่ยไปสู่ระดับโลกระดับสากลเนี่ยมันต้องมีปัจจัยอะไรบ้างอะครับที่เป็นปัจจัยหลักครับ
ครับปัจจัยเอาเป็นว่าโครงการที่กำลังทำกันแล้วกันนะฮะโครงการที่กำลังทำเนี่ยที่ที่ก็น่าจะเป็นหัวใจในการที่จะพัฒนาศิลปะไทยของเราให้มี มีพลัง Soft Power ไประดับนานาชาติได้ก็ต้องเริ่มต้นจากว่าเรายังขาด หอศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยที่ แสดงประวัติศาสตร์ศิลปะไทยอย่างครบครัน ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่เรา ไม่มี พิพิธภัณฑ์ที่พอไปดู ดูเข้าไปในพิพิธภัณฑ์นี้ดูจนจบ จะเข้าใจว่าศิลปะสมัยใหม่ในประเทศไทยเนี่ยเขาเขาไปมายังไง
อืม
มันไม่มีอะฮะพอพอไม่มีปุ๊บ คนก็จะไม่เห็นภาพรวมของการพัฒนาของศิลปะไทย
ค่ะ
อืม
แล้วก็บางทีศิลปินเนี่ยที่ทำงานรุ่นใหม่บางทียังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าที่ตัวเองทำเนี่ยเขาเคยทำมาแล้ว
อืม
เขาเคยทำมาแล้วยังไงเพราะว่าเพราะมันไม่มีที่ให้เขาไปดูนะฮะเขาก็ไม่ผิดหรอกที่เขา
อืม
อาจจะเกิดกลายไปทำซ้ำขึ้นมาซึ่ง เอ่อเสียต้องเรียกว่าเสียประโยชน์ในการพัฒนาวงการศิลปะ
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นโครงการอันหนึ่งก็คือโครงการที่เราจะ พัฒนาคอลเลกชันหรือการจัดแสดงในหอศิลป์แห่งชาติเพื่อที่จะเป็น ต้องเรียกว่าเป็น ที่รวมของการพัฒนาของศิลปะไทยตั้งแต่ ประมาณ สองพันสี่ร้อย ห้าสิบ
อืม
เนี่ยนะขึ้นมาว่ามันมาอย่างไรบ้างจนถึงปัจจุบันก็จะทำให้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีแนวคิดรัฐบาลมีแนวคิดที่จะ
อืม
ครับ
พัฒนาเรื่องระบบ ภาษีศิลปะ
อืม
ให้ให้ภาษีศิลปะในทุกแง่มุมเนี่ย
เป็นยังไงครับ
มีความ มีความช่วยเหลือวงการศิลปะให้แข็งแกร่งขึ้น
อืม
เริ่มต้นจาก ภาษีที่หนึ่งก็คือ ภาษีที่เป็นรายได้ของศิลปิน
อื
คือเมื่อก่อนเนี้ยศิลปินเนี่ยสมมุติว่า
ม
ขายรูปได้หนึ่งหมื่นบาท
ครับ
ศิลปินสามารถหักค่าใช้จ่ายได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือ สามพัน บาท
อืม
อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปคำนวณเป็นภาษีรายได้บุคคลธรรมดา นะฮะ
อืม
แต่ว่ารัฐบาลมีแนวคิดที่จะเปลี่ยนไอ้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็นหักค่าใช้จ่ายได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า ถ้าศิลปินได้เงินหนึ่งหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยคำนวณภาษีแค่ แค่ สามพัน บาท
อืม
ได้ สี่พัน บาทเอาไปคำนวณภาษีแค่ สี่พัน บาท ก็คือแปลว่าศิลปินเอ่อการเปลี่ยนแปลงภาษีนี้จะช่วยให้ศิลปินมีรายได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
เสียภาษีน้อยลงได้รายได้มากขึ้นอันนี้ก็คือช่วย
ก็เป็นผลดีกับศิลปินครับ
ช่วยไปที่ศิลปินโดยตรงเลย
อืม
อืม ค่ะ
อืม ก็เห็นชัดเลยครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือการมีแนวคิดเกี่ยวกับการเอ่อ ในเมื่อในเมื่อช่วยศิลปินแล้วหาวิธีช่วยให้ศิลปินขายงานได้อีกวิธีหนึ่ง โดยการ ปรับระบบภาษี ที่เกี่ยวข้องกับการซื้องานก็คือให้มีภาษีให้ให้สามารถลดหย่อนภาษีได้
อืม
เมื่อซื้อศิลปะ อันนี้ imagine คล้ายๆกับที่ไปซื้อกองทุนนะฮะ
ค่ะ
อืม
คือปลายปีไปซื้อกองทุนอย่างเงี้ย
อืม
ก็เหมือนกันเอ่อแทนที่จะเป็นกองทุนครั้งนี้รัฐบาลก็มองเห็นความสำคัญของการระบบนิเวศ
ครับ
ในระบบศิลปะรัฐบาลก็เลยให้มีลดหย่อน
อืม
เกี่ยวกับเรื่องของการซื้อศิลปะด้วย
ครับ
นะฮะไม่เกินหนึ่งแสนบาทต่อคน
อืม
อันนี้ก็จะทำให้เกิดการ
อืม
คนก็ เอ่อเหมือนกับ เอาไปลดหย่อนภาษีคนก็จะไปซื้อศิลปะกันมากขึ้นอันนี้ apply กับทุกคนเลยนะฮะ
ค่ะ
ประชากรไทยทุกคน
อืม โอ้โฮ
อืม
เป็นประโยชน์มาก
ซึ่ง
ๆ เลยเนาะ
เป็นประโยชน์มากก็คือว่าก็หลายๆคนผมคิดว่าเป็นหมื่นต้องเป็นหมื่นคนแหละ
ครับ
ที่ที่ก็จะไปซื้อศิลปะ
อืม
เอ่อขึ้นมานะฮะซึ่งอาจจะต้องมีข้อกำหนดว่าต้องเป็นศิลปะของศิลปินไทย นะและต้องต้องซื้ออยู่ในระบบที่ ที่โปร่งใสเป็นธรรมนะฮะ อะไรก็ว่าไปซื้อจากศิลปินโดยตรงก็ได้ซื้อจากแกลเลอรี่ก็ได้แต่ว่าก็ต้องบันทึกเป็นรายได้ของ
อืม
แต่ละที่ให้ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับอืม
ครับอันนี้อันนี้ให้ให้เป็นตัวอย่างสองอย่างครับ
ก็เป็นการค่ะ
ครับ ก็จะเห็นภาพเป็นรูปธรรมชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
อืม ค่ะ ก็ช่วยเหลือทั้งตัวศิลปินเอง แล้วก็สนับสนุนให้
อืม
เอ่อ คนทั่วไปเนี่ยมาสนับสนุนในเรื่องของศิลปะมากยิ่งขึ้น ทีนี้ค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของแนวทางหรือว่าทิศทาง งานศิลปะไทยต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรบ้างอะคะ
เอ่อทิศทางงานศิลปะไทยต่อจากนี้อันที่หนึ่งก็คือว่าเอ่อเราก็
ครับ
ทางรัฐบาลก็มีแนวคิดที่จะ พยายามจะเอาศิลปะไทยไปแสดงในต่างประเทศมากยิ่งขึ้น นะฮะทั้งในรูปแบบของเทศกาลศิลปะเช่นเอ่อเทศกาลศิลปะใหญ่ๆเช่น งานเวนิสเบียนนาเล่ซึ่งประเทศไทยก็เคยแสดงแล้วก็ไม่ได้แสดงไปสองปีสองครั้งนะฮะเพราะเขามีสองปีครั้ง
อืม ครับ
เราก็คงจะรื้อฟื้นแนวคิดนี้ให้กลับไปแสดง แล้วก็พยายามจะขยายออกไป สู่เทศกาลศิลปะประเภทนี้ใหญ่ๆอีกสักสองสามแห่งเพื่อให้ศิลปะไทยเนี่ยเขาไป แสดงตนไปมีที่ยืนในเวทีนานาชาติ อีกด้านหนึ่งก็คือ
อืม
เอ่อมันจะมีอีเวนต์ประเภท Art Fair เมื่อกี้คือ Art Festival ใช่ไหมฮะก็คือแสดงเฉยๆไม่ได้ขาย
ครับ ครับ
Art Fair เนี่ยก็คือเขาไปขายงานศิลปะที่ International Art Fair อันนี้ก็คงจะมีแนวคิดที่พยายามจะหาวิธีสนับสนุนให้ แกลเลอรี่ไทย
อืม
โดยที่มีศิลปินไทยเนี่ย นำไป จัดแสดงใน เทศกาลขาย เรียกว่า Art Fair International Art Fair เนี่ยมากยิ่งขึ้นในที่ต่างๆทั่วโลก อันนี้สองโครงการนี้ก็จะเป็นสองโครงการที่จะทำให้เราไปปรากฏตัวมากยิ่งขึ้นในตลาดนานาชาติครับ
อืม นี่นะครับก็จะเห็นชัดเลยว่าในด้านของศิลปะไทยที่จะพัฒนาไปสู่ Soft Power ในระดับสากลเนี่ยก็ต้องใช้องค์ความรู้มากมาย แล้วก็มีการสนับสนุนในเรื่องของศิลปินด้วย ในช่วงท้ายครับ อยากให้ท่านได้มีการสรุปในเรื่องราวของศิลปะของไทย แนวโน้มทิศทางความสดใสที่จะเกิดขึ้นในการที่จะไปสู่ Soft Power ระดับโลกปิดท้ายรายการให้หน่อยครับท่านครับ
ครับก็จริงๆแล้วนโยบาย Soft Power ด้านศิลปะ
อืม
แล้วก็เอ่อเรียกว่าเอ่อ เอ่อ เอ่อแนวคิดเกี่ยวกับการพัฒนา Soft Power เนี่ย ผมก็เชื่อว่าเป็นแนวคิดที่น่าจะเป็นเครื่องจักรทางเศรษฐกิจอันใหม่ของประเทศไทยได้ แล้วก็สามารถเป็นอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ในที่สำคัญอันหนึ่งที่ไม่ใช่มีเพียงเรื่องท่องเที่ยวหรือเรื่องอุตสาหกรรมที่เป็นแบบเดิมนะฮะที่ผลิตรถยนต์ที่ผลิต เครื่องไฟฟ้าหรือที่ผลิตฮาร์ดแวร์คอมพิวเตอร์อย่างเงี้ย น่าจะเป็นยุคที่ประเทศไทย มีเครื่องจักรอีกอีกชิ้นหนึ่งก็คือเครื่องจักรในการที่จะมี เศรษฐกิจสร้างสรรค์ใน สิบเอ็ด อุตสาหกรรมนะฮะรวมทั้งแฟชั่นรวมทั้งมวยไทยรวมทั้งกีฬา
อืม
เอ่อ festival และศิลปะเป็นหนึ่งในนั้นเนี่ย
อืม
จะเป็นตัวพลังเป็นขับเคลื่อนนะฮะเกี่ยวกับศิลปินแล้วก็ศิลปะไทยแล้วก็เศรษฐกิจไทยในอนาคตครับก็อนาคตสดใสครับ
ครับ อนาคตสดใสแน่นอน
อืม
โดยสรุปปิดท้าย ศิลปะไทยสดใสสู่ระดับสากลในด้านของ Soft Power วันนี้กราบขอบพระคุณครับ คุณเสริมคุณคุณาวงศ์ประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านศิลปะครับ ที่วันนี้ให้เกียรติกับรายการของเราครับ ขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณพระคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ฟังแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะฮะเป็นการผลักดันเรื่องของศิลปะไทย แล้วก็ศิลปินไทยด้วยที่วาดรูปออกแบบต่างๆ ให้มีอนาคตที่สดใส
ใช่ค่ะก็อย่างที่ท่านประธานได้บอกไปว่าอนาคตเรื่องของศิลปะไทย Soft Power สดใสอย่างแน่นอนนะคะ
อืม อืม